เอาละครับทุกคนครับสวัสดีคนครับผมก็คลิปนี้นะครับอ๋อโอเค ก็คือ เราไม่สามารถซื้อแมคโครได้ใช่ไหมหลังจากคลิปก่อนๆนู่นใช่ไหม โอเคที่ผมบอกว่ามันซื้อแมคโครไม่ได้ครับผม ก็คือเราก็ต้องไปเปิดเมืองก่อนนะครับ มันไม่ไหวจริงว่ะเราต้องทำงานเปิดเมืองนะครับนี่ก็คืองานตัวนี้ครับผมงานตัวนี้นะครับ โอเคนะเราก็จะเอ่อมันจะอยู่ด้านนอกนู้นเป็นงานเปิดเมืองนะครับผมนี่อยู่ตรงนี้เลยนะครับ เป็นการเอ่อซ่อมถนนนะครับเพราะว่าสะพานมันพังนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราก็จะไปดูงานก่อนไหมเดี๋ยวพาไปดูงานก่อนดีไหม เอ้ยไม่ต้องไปดูหรอกไปเดี๋ยวพารับงานแล้วก็วิ่งไปทำงานกันเลยเนาะ เอามันก็ได้ยืมรถเช่ารถกันแน่นอนครับผมสำหรับงานตัวนี้นะก็จะได้อยู่กันยาวๆแน่นอนครับผม แหมถ้าเสียงดังก็ขออภัยด้วยนะทุกคนนะโอเคไปเดี๋ยวเราไปเอาซื้อพัสดุก่อนนะครับผม ครับเดี๋ยวเราไปซื้อพัสดุก่อนนะครับงานแรกงานแรก นะครับผม อ๋อไปซื้อพัสดุซื้อเอ้ยผมไอชิปหายแล้วผมวิ่งผิดเลน <laughs> โอ้ผมนึกว่าชิดซ้าย <laughs> ไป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 โอ้ยนึกว่าวิ่งชิดซ้ายอะไรขอโทษด้วยพี่ขอโทษด้วยผมไม่ลืมผมลืมนะครับผม โอเคผมแล้วเราก็นี่ครับผมวิ่งเข้าร้านพัสดุก่อสร้างนี่แหละ นะครับผมอีขอโทษนะพี่ไฟแดงก็ขอโทษด้วยนะครับผม ขอโทษละกันนี่โอเคเอาก็ดูไกลๆนิดนึงครับผมจะได้เสียงเบาๆเนาะไม่รู้เสียงเบาหรือเปล่า เพราะว่าดูใกล้ๆเสียงรถมันดังครับเบรกดิพี่เออก็ มีอะไรบ้างอ๋อมีเครื่องปั่นไฟแล้วก็มีห้องน้ำครับผมก็เดี๋ยวเอาขึ้นรถไปเลย นะครับเนี่ยผมมีเครื่องปั่นไฟแล้วก็มีห้องน้ำแค่นี้แหละนะครับก็ จะได้แบบว่าเออไม่ต้องเวลาปวดขี้ <laughs> เวลาปวดขี้ก็ไม่ต้องได้วิ่งเข้าในเมืองนะผม <laughs> เคไปครับผมหน้างานเลยก็มีห้องน้ำก็มีเครื่องปั่นไฟอู้ใหญ่มากเลยนะเครื่องปั่นไฟเนี่ย นะครับ ไปเลยไปเลยสวัสดีครับเฮ้ยพี่โอ้ยอย่ามาดิอย่ามาดิเดี๋ยวก็ชนหรอก เอาไปไปไป โอ้โหผ่าไฟแดงกันสนุกสนานเลยนะครับ <laughs> แหมสวัสดีครับโอ้โห สนุกไหมเนี่ยผ่าไฟแดงเนี่ยสนุกไหม แหมสุดยอดไปเลย โอ้โหไปไปไปครับผมแหมทางคืออะไรผมทางไม่รู้ครับผมเราตรงอย่างเดียว <laughs> ทางที่ดีที่สุดคือทางที่ใกล้ที่สุดนะครับนี่เป็นไงล่ะ โอ้โหตรงอย่าง <laughs> ตรงอย่างเดียวเลยอะไรวะ ไปครับนี่ก็แต่ก็มาได้นะครับผม อันนี้มันเป็นกลางคืนนะมันเป็นกลางคืนนะทุกคนนะ อ๋อ ไม่รู้ว่าจะเช้าตอนไหนเนาะ ตอนแรกผมนึกว่ามันจะเช้าผมก็เลยไม่ไม่ทำมันเช้าไม่เป็นไรหรอกกลางคืนก็ทำเถอะ ครับ โอเคงานแรกก็เอาเอาไอ้เออไอ้นี้มาส่งนะนี่ไกลอยู่นะไกลมากอยู่นะครับ เนี่ยเป็นงานซ่อมถนนนะครับ เราต้องซ่อมถนนในตัวนี้ให้ได้ก่อนแล้วถึงจะ เอ่อ เปิดเมืองได้แล้วกันเนาะ โอเคนะครับผมเบรกที่ดีที่สุดคือเบรกเบรกเบรกแบบผมนี่แหละ ลองใช้ดูกันได้ครับผมเบรกดีมาก <laughs> อยู่สักมากเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรายกเครื่องปั่นไฟลงก่อนนะ เครื่องปั่นไฟเครื่องปั่นไฟนะครับ เดี๋ยวปลดเชือกออกก่อน โอเค ฟนี่ครับผมมันก็จะปิดถนนไว้แบบนี้นะครับ ก็คือเราต้องเปิดเมืองก่อนนะครับผมยังไม่เข้าใจนะว่าอ๋อ ทำไมมันถึงซื้อรถไม่ได้ ก็ก็มันบอกว่าอ๋อยังไม่ทำภารกิจบางส่วนนะครับ นี่ก็ไปเจ็ดพัน มันบอกว่ายังไม่ทำภารกิจบางส่วนนะผมก็ ก็เลยมาทำงานเปิดเมืองซะเลยนะ มันน่าจะภารกิจนี้แหละนะครับ อืมก็ลืมหมดแล้วเนาะ เมื่อก่อนนี้ก็ยังเล่นไม่ค่อยเป็นครับ เมื่อก่อนก็เล่นมั่วๆแหละ <laughs> แต่เดี๋ยวนี้ก็เอ่อรู้บ้างรู้รู้บ้างไม่รู้บ้างนะครับผมโอเค นี่ครับผมวางเสร็จแล้วก็มา แล้วเราต้องไปย้ายรถกัดถนนมาอีกนะครับ เพื่อมาทำการกัดถนนตรงบริเวณนี้แหละนะครับ ของภาคสองนะครับผม ภาคสามก็จะเป็นเอ่อเอาดินออกจากภูเขาใช่ไหมนะครับ โอเคใช่ไหมเราต้องไปเอารถกัดถนน เราต้องยืมนะ เราต้องยืมนะจริงๆด้วย โอ้โหเราต้องยืมเลยครับโอเค เดี๋ยวเราต้อง เอ่อยืมกันเยอะเลยนะทุกคนนะ ยืมกันว่อนเลยนะครับแม่เดี๋ยวคลิปนี้ยังไม่ทำงานก็แล้วกันนะเดี๋ยวพาย้าย ย้ายรถเอ่อเข้าหน้างานก่อนดีกว่านะครับโอเคเดี๋ยวเราจะจอดรถไว้บริเวณนี้แล้วกันเนาะเยียบโอเค ทางมันกว้างอยู่ไม่เป็นไรหรอกเอ่อเดี๋ยวเราต้องยืมรถกัดถนนนะครับทุกคนครับ เพราะว่ารถกัดถนนมันเปิดแล้ว โอเคเราก็ยืมหัวลากด้วยโอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ๋อหัวลากยืมสักหน่อยได้ไหมล่ะยืมยืมพี่คนนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็ ยืมรถกัดถนนครับผมนี่ครับก็คือคันนี้แล้วกันเนาะ โอ้พันสามเลยครับ โอเคนะนี่รถกัดถนนแล้วก็หัวลากครับผมแม่เข้ากันดีเหลือเกิน <laughs> นะครับเออไป อืนไปครับผม อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวเราย้ายรถเข้า หน้างานก่อนนะครับไอคลิปนี้นะครับ ก็อย่าเพิ่งอย่าไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เดี๋ยวคลิปหน้าได้ดูกันแน่นอนครับผม แหมโอเค อ๋อเดี๋ยวออกมาด้านนอกเลยแล้วกันเนาะอืนอืนอืนฟู ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว อืมเอีเดี๋ยวขอขึ้นเอารถขึ้นบริเวณนี้แล้วกันเนาะ นะครับผมก็ไม่รู้ว่าตอนคืนเนี่ยเสียเท่าจะเสียเท่าไหร่นะผมว่าแพงแน่นอนเลยนะครับ เนี่ยผมเออมันบอกว่าให้มาขับรถกัดถนนแล้วก็ไปที่หน้าเลยครับผมไป ผมร้อนเหลือเกินว่ะตอนนี้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวชน ไอ้บ้าลืมลืมดู ลืมดูลืมดูขอโทษทีครับผมไป อือเหมือนเหมือนกับภาคภาคสามเลยครับไอ้รถกัดถนนแต่ว่า สีสันแล้วก็เงาจะสดสดใสกว่านะครับ อืมไปครับผม เดี๋ยวย้ายไปเลยครับคลิปหน้าค่อยมากัดกันคลิปหน้าค่อยกัดนะครับผม ไอ้เป็นงานเปิดเมืองนะไม่ไม่ใช่ภารกิจหลักไอ้ไม่ใช่ภารกิจเล็กๆนะเป็นงานเปิดเมืองเฮ้ยชนหรือเปล่าอุ้ยเกือบอ่ะเป็นภารกิจใหญ่เลยนะครับนี่ โอ้โหภาคสองนี่มันเลี้ยวมันเลี้ยวยากกว่าภาคสามอ่ะ เราเอาไงดีวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันเลี้ยวยากจริงนะผม โอ้ยหน่อปึ๊บนี่นี่นี่โอ้โหกว่ามันจะเลี้ยวให้อะไรวะขึ้นดิ มันต้องตั้งตั้งลำก่อนเหรอขึ้นเอ้ย เอาเดี๋ยว ผมเอาไอ้ไอ้สะพานลงไม่ยังไม่สุดเลยนี่โอ้ยอีหยังวะ เดี๋ยวถอยถอยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ผมเอาสะพานลงยังไม่สุดเลยเนี่ย <laughs> อีหยังวะเนี่ยโอเคน่าจะสุดแล้วนะ เฮ้ยพี่เก่งนี่ก็ วิ่งอยู่ได้เห็นไหมเนี่ยรถกำลังจะขึ้นอยู่เนี่ย นี่โอเคเดินขึ้นได้แล้วครับโอเคขึ้นไปเลย วุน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 ฟูเอ้ยรถคันนี้ไม่มีเทอร์โบดิจะบ้ากระมัง โอเคเรียบร้อยครับผม ไปครับนี่ฮะเรียบร้อยแล้วครับผม โอเคผมเดี๋ยวเราย้ายไปหน้างานเลยครับผมก็เดี๋ยวก็จะค่อย เออเอา ขับเหยียบคันเร่งดิพี่เออนะ เดี๋ยวเราย้ายไปหน้างานแล้วครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะ อ่าคลิปหน้าค่อยมากัดกันนะครับโอเคครับไป อือเฮ้ยไฟเขียวอ่ะโอ้ยดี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  นี่ผมไปแล้วครับสามเพานะสามเพานะมีสามล้อนะครับ เฮ้ยไปไป แหม แหนทางที่ดีคือทางอะไรครับผม ทางที่ดีคือทางตรงนะครับแหมไป <laughs> ทางที่ดีคือทางตรงครับนี่ไปเลย ใครอยากจะเรียนแบบก็ได้นะทางตรงเนี่ยเออไวสุดแล้วครับผม เหยียบคันเร่งได้แบบว่าเอ่อตลอดเลยครับ สองคันนี้เราเช่ามานะแต่ว่า มันมันเสียค่าเช่าไม่แพงหรอกนะครับ เฮ้ยอันนี้ขับมุมมองในรถ <laughs> ครับแหมอยากขับมุมมองในรถเหลือเกินนี่คิดถึงภาคสาม เดี๋ยวจะเอารถลงก่อนนะผมมารถลงเฮ้ยอย่าสะบัดโอ้โอ้เอียงนี่ โอ้นึกว่าจะไม่สะบัดอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวหันไปทางนู้นเออ เดี๋ยวจะเอารถลงบริเวณแถวๆนี้ก็แล้วกันนะครับผม เอ่อรถลงประมาณช่วงนี้แล้วกันนะ อีโอเคประมาณช่วงนี้แหละแล้วก็เดินเอา นะครับเดินเอาเดินเอานะครับผมเอียกไหน เดี๋ยวเราต้องได้ไปรับรถไอ้รถเอ่อรถอะไรวะ รถไอ้ รถลาดยางอ่ะนะครับผมเดี๋ยวเราต้องได้ไปรับอีกนะครับแต่ว่า ยังยังไม่ได้รับเพราะผมยังยังไม่ยืมยังไม่ยืมนะครับก็เดี๋ยวเอาไอ้รถคันนี้มันเสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยยืมกันนะ นะครับผมโอเค วูนเนี่ยผมเตรียมภารกิจเริ่มงานครับผม ย้ายรถเข้าหน้างานแล้วผม อ่าโอเคเบรกไว้ตรงนี้ก่อนจอดไว้ตรงนี้ก่อนนะครับผมเยี่ยโอเคครับผม เดี๋ยวเราต้องไปเอารถดำมาอีกนะครับเราอาจได้กี่นาทีแล้วเนี่ย โอ้เก้าโอเคเดี๋ยวเราต้องไปเอารถดำมาอีกนะครับผมก็รถดำคันนี้แหละนะครับเดี๋ยวก็เอามาอีกแล้วก็ อ่าคลิปหน้านะครับผมจะมาอ่าทำการ กัดถนนกันเลยนะครับผมอันนี้ก็วาร์ปไปได้เลยนะครับไม่รู้กี่บาทวะโอ้หกร้อยเลย แพงเกินนะครับผมโอเคผมจะเจอคลิปหน้าผมบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ ไปแล้วครับ